สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ EP นี้เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการถ่ายวิดีโอแบบเราถ่ายออกไปนะครับ แล้วให้มันนิ่มที่สุดแล้วก็เมื่อยน้อยที่สุดนะครับ โดย case study วันนี้จะเป็นเคส worst case เลยที่ผมเคยไปเจอมาคือถ่ายบุคคลสำคัญที่กำลังเล่นกีฬาอยู่นะครับ ก็คือไอดอลนั่นเอง แล้วเขาจะอยู่ไม่นิ่ง แล้วเราจะอยู่ไกลๆ ซึ่งเราจะต้องใช้เลนส์ช่วงซูมเข้ามา ผลคือลักษณะเนี่ยมันจะเป็นการใช้งานแบบนี้ worst case เนี่ยผมขอยกตัวอย่างเป็น Lumix G100 นะครับ ที่เลนส์เนี่ยมีการสั่น body ไม่มีการสั่น แล้วเดี๋ยวผมจะติดเลนส์ 14-140 แล้ว test ในระยะที่ประมาณ 100 มิล ตีซะว่าเราอยู่ไกลแล้วเราซูมสุดที่ 200 เลยถ้าเป็น full frame คิดว่าถ้าเป็น full frame ก็ติดเลนส์ 70-200 ซูมสุดอ่ะ อันนี้ผมก็หมุนมาที่101นะ เพราะ Micro Four Thirds มันคูณ 2 นะครับ โดยลักษณะการถ่ายเนี่ย worst case คือมันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะไม่มีทางอยู่แบบนี้แล้วถ่ายได้แบบ private แบบนี้แน่นอนนะครับ เราจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ต้องคอยจับเขา เราจะทำยังไง เดี๋ยวจะลองให้ดูทีละตัวอย่างนะครับ เริ่มจาก สมมุติว่ากล้องเราที่ระยะประมาณ 200 มิล full frame นะครับ จับเนี่ยระยะที่อยู่ห่างๆ มันก็จะประมาณเนี้ยโอเค สมมุติอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็เขาเดินไปเดินมา เดินไปเดินมา ไอ้นั่นก็ต้องใช้แขนหลบมือถือของคนอื่นไป แต่ขอโทษนะครับ G100 มันอาจจะไม่ได้ auto focus ไวอะไรมาก ตอนนี้ยังโฟกัสอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเค เป็นมาทีนี้ขอขยับเข้าไปใกล้ๆหน่อย เข้ามาใกล้ๆประมาณนี้ ประมาณนี้ก็อาจจะเห็นแต่หน้านะครับ แล้วก็ถอยสักนิดหนึ่งนะครับ ถอยสักนิดหนึ่ง ถอยมาตรงนี้ แล้วก็ ขยับมาตรงนี้ฮึบขยับมาตรงนี้ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ คือไอดอลไม่ได้วิ่งแบบนี้นะครับ แต่หมายถึงว่าเขาเดินผ่านไปแล้ว แล้วเราจะจับคนข้างหลังที่กำลังเดินตามมา มันก็ต้องส่ายกล้องไปส่ายกล้องมาแบบนี้ ยิ่งถ้าเกิดเขาเข้ามาใกล้ๆเรา สมมติอยู่ประมาณตรงนี้อยู่ข้างหน้าแล้ว แล้วเขา เดินไปเดินมาแบบนี้ฮึบ และจริงๆเราก็จะต้องส่ายไปส่ายมาแล้วเราก็ต้องถือตลอดเวลา มันก็อาจจะมีจังหวะที่ เราเมื่อยนะครับ เราเมื่อย ไม่รู้ว่าคนถือเป็นยังไงบ้าง คนถือถือแบบนี้ครับ โฟกัสอยู่ไหมตอนนี้ โอเคนะโอ้ G100 โฟกัสมันเริ่มดีเว้ย ตัวอย่างประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราใช้มือถือถ่าย ก็จะประมาณนี้เมื่อกี้นี้ก็เป็นตัวอย่างที่ถือถ่ายเป็นไงบ้างไมค์ ใช่มันเมื่อยมันถ่ายตลอดเวลามันเมื่อยแล้วคอนเสิร์ตมันใช้ระยะเวลานานหรือเป็นมินิคอนเสิร์ตก็ตามเมื่อกี้กี่นาทีวะนี่1นาที46ยังไม่จบเพลงเลยไม่ไหวนะไม่ไหวครั้นเราจะไปตั้ง tripod นะครับสมมติใช้ขาตั้งที่สูงที่สุดของผมเลยก็คือไอ้นี้คือ Manfrotto ตัว Big Element มันก็สูงพอที่จะพ้นหัวทุกคนได้ประมาณหนึ่งจริงๆมันก็ยังไม่ถึงกับพ้นหรอกนะแต่เราจะไปกางขาแบบนี้ในงานก็ไม่ได้นะครับเราอาจจะโดนอุ้มไปได้นะครับดังนั้น tripod อ่ะไม่เหมาะกับงานที่เอาไปถ่ายแบบนี้แน่นอนแต่ถามว่าถ้าเกิดเราได้อภิสิทธิ์อยู่ข้างหน้าล่ะเราตั้งกล้องบนนี้แล้วหัวแพนของหัวบอลเนี่ยถ่ายวิดีโอได้ไหมเป็นยังไงอะลองดูฮะเริ่มจากถ้าเทียบสถานการณ์จริงเราไม่สามารถเอา tripod แบบนี้เข้าไปได้นะครับแต่ของ Manfrotto Big Element เนี่ยมันถอดขาหนึ่งออกมาได้เป็น monopod นะครับเป็น monopod แบบ เฉพาะกิจถอดออกมาได้แบบนี้มันก็จะเป็นเกลียวแบบนี้เห็นไหมทีนี้แล้วพี่ก็ถอดหัวบอลตรงนี้ออกมาปึ๊บ คือมีขาอยู่แล้วไงแล้วก็มีหัวบอลอยู่แล้วด้วยใช้ตั้งภาพนิ่งอย่างเดียวเนี่ยเราเอามาใช้ถ่ายวิดีโอเนี่ยเอามาประยุกต์มีของอยู่เท่านี้แหละเราวิธีประกอบแล้วก็ถอดออกมานะครับมันก็จะได้ประมาณ3ส่วนแบบนี้เห็นไหมตรงเบสหัวบอลแล้วก็ตรงฐานนะครับดังนั้นผมก็หมุนไอ้นี่เข้าไป เปิดแบบนี้ มันก็จะเป็นสกรู3ส่วน8นิ้วแล้วก็ติดหัวบอลเข้าไป ปั๊บ เราก็จะได้ขาตั้ง monopod แบบคาร์บอนไฟเบอร์มาอันหนึ่งนะครับซึ่งสูงสุดแล้วเหรอ สูงสุดแล้ววะโอเคแต่เรามีแค่นี้งานจริงของเราก็คือเอากล้องขึ้นมาติดบนนี้ แล้วทำยังไงถือถ่ายเอาอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าระยะนี้มันไม่ถึงอยู่แล้วมันโดนบังต้องอยู่ข้างหน้าสุดถึงจะทำได้ เราตีซะว่ามาอยู่อย่างนี้แล้วกันนะแล้ว จอก็ฟลิปลงมาแล้วกดอัดไปสถานการณ์จริงมันเลวร้ายกว่านี้เยอะนี่ยังอยู่ที่โล่งนะซึ่งก็คือจะต้องยืนถือถ่ายแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะเมื่อยหน่อยแต่ว่ามันก็เบาแรงที่เราต้องถือ2มือไปเยอะเพราะเราถือแค่นี้ ถ้าปกติที่ผมใส่ชุดแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยผมมีกระเป๋าเนี่ยผมก็อาจจะหดขาตรงนี้สักขาหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ข้างในกระเป๋าตรงนี้ แล้วผมก็ล้างมือเดียวได้ละอยู่ละแค่นี้เองนะครับ จะได้ไม่เมื่อยแต่ถ้าใครไม่มีเสื้อก็เอามาค้ำกับพุงหรือว่าเข็มขัดของตัวเองก็ได้หรือว่าตรงเอวเนี่ยก็ประยุกต์เอานะครับซึ่งไม้ไม่มีก็ดูเอาแล้วกันนะว่าจะค้ำกับกระเป๋ากางเกงอะไรได้ไหมนั่นแหละกระเป๋าตังค์นั่นแหละตอนนี้เป็นไอขา monopod ของเจ้า Manfrotto Big Element ที่ถอดมาเป็น monopod ได้นะครับ อย่างแรกก็คือ น้องไม้เนี่ยจะไม่เมื่อยนะครับเพราะว่าขา monopod เนี่ย มันไปถูกลังอยู่กับที่กางเกงแล้วนะครับแล้วก็มือเนี่ยไม่ต้องชูสูงขึ้นแล้ว น้องไอดอลก็เดินไป เดินไป เดินไป แล้วก็เราทำหน้าที่อย่างเดียวแค่แผ่นซ้ายแผ่นขวานะครับแผ่นอย่างเดียว เดินเข้าเดินออก น่าจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าไวหน่อยก็ต้องแพนไวหน่อย แบบนี้ ไวขึ้นมาหน่อย นี่ระยะ100นะระยะ100 มิลของ Micro Four Thirds นะครับ100 มิลของ Micro Four Thirds ก็จะประมาณ200ของ full frame คิดซะว่าคุณมีเลนส์70-200 มา มันก็จะแพนไปแพนมาแบบนี้หมุนเอาอะ น้องไม้ก็จะหมุนเอา ก็เป็นการแก้ปัญหาหน้างานได้ ถ้าเกิดน้องเข้ามาอยู่ใกล้ๆขึ้นมาล่ะ เราจะ rotate อย่างเงี้ยเราจะซูมมันก็อาจจะลำบากหน่อย อ่ะ สมมติอยู่แบบนี้มันก็จะเห็นเต็มหน้าหน่อยใช่ไหมเห็นเต็มหน้าใช่ป่ะ อ่ะผมเอียงไปทางนี้ปึ๊บ อ่ะ โอเค อ่ะประมาณนี้อันนี้คือการใช้ monopod ตัวเดียว แล้วก็ แพนไปแพนมาโดยการหมุนตัวด้วยหมุนขาด้วยนะครับ แล้วก็เลนส์แบบ tele นี่คือ worst case นะ ถ้ามุมกว้างกว่านี้อาจจะง่ายกว่านี้หน่อยนะครับอ่ะเป็นไงบ้าง
เมื่อยน้อยลงแต่ว่าขยับยากขึ้น
เมื่อยน้อยลงแต่ขยับยากขึ้นเพราะอะไร
<laughs> มันฟิกอยู่กับที่อย่างเงี้ย
แล้วทำไมไม่หมุนตัวล่ะ
ก็ต้องมานั่งหมุนตัวครับ
มันกลายเป็นว่าหมุนทั้งตัวใช่ไหมอ่ะแล้วทำไมไม่หมุนเฉพาะไอเนี้ยล่ะ
มันก็บี้กับขาอีก
มันก็บี้ขาอีกเพราะว่าเราค้ำอยู่กับตัวเรา
งั้นต้องอาจจะต้องเข็มขัดแต่ว่าก็ลื่นอีก
มันน่าจะต้องหาอุปกรณ์เสริมมาช่วยที่มันเป็นซองถุงกระเป๋าเล็กๆอะไว้สอดขาตั้งอะมันมีอุปกรณ์เสริมอยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่นะครับคือมือถือถ่ายอะมันคุมได้อิสระถูกไหมเรียกว่าวิธีนี้น่าจะแก้ได้ประมาณแค่ความเมื่อยอะแต่คุมภาพเอาดีอาจจะลำบากหน่อยนะครับต่อไปเปลี่ยนลงทุนหน่อยไปซื้อ monopod ตัวนี้มาไอตัวนี้ผมใช้มาเป็นปีละตัวนี้คือ monopod ของ Manfrotto นะครับตัวนี้คือ MVX Pro ติดกับหัวแพนวิดีโอคือ MVH 500A ไอตัวนี้ผมก็โม้ไปหลายคลิปแล้วเพราะว่าผมใช้มา2ปีแล้วนะครับคือไอ monopod ตัวนี้มันเป็นขาเดี่ยวแล้วก็ติดหัววิดีโอมันเหมาะกับถ่ายวิดีโอเพราะว่ามันเป็นหัวแพนน้ำมันนะครับส่วนขาเดี่ยวของตัวนี้จะสังเกตว่าฐานเนี่ยมันไม่ใช่ฐานเดี่ยวไอขาของ Manfrotto เนี่ยมันเป็นขาเดี่ยวที่ไม่มีอะไรค้ำไม่มีเป็น tripod ค้ำมันเหมือนขาเดี่ยวที่ยังไม่สมบูรณ์แต่อันนี้เป็น monopod แบบจริงๆที่จะมีขายึดนะครับซึ่งเวลาใช้งานของ MVX Pro เนี่ยไอขา monopod ตัวนี้มันเป็นข้อล็อกแบบ flip lock ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3ข้อยิ่งข้อน้อยยิ่งแข็งแรงนะครับ3ข้อนี้ก็คือโอเคนะแล้วธรรมเนียมของ Manfrotto ก็คือถ้าถอดขาแล้วเวลาเราจะกางขาคือเราโปรยมันลงมาเลยมันก็จะดังกรึก ไหลมาเลยแล้วค่อยล็อก นี่คือระยะสูงสุดนะครับสูงสุดคือประมาณ จะ2เมตรอะ196เซนมั้งผมจำไม่ได้คือสูงมากนะครับสูงมากแล้วติดกับหัวแพนวิดีโออย่างเงี้ยจะสะดวกนะครับทีนี้มาดูใกล้ๆก่อนปกติไม่ได้ใช้สูงขนาดนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสมมติประมาณตรงนี้คือขาเนี้ยจริงๆแล้วมันมีสามารถใช้ตีนเนี่ยเหยียบได้เพื่อไม่ให้มันล้มเพราะโดยเดิมๆเนี่ยมันตั้งแบบเนี้ยไม่ได้นะครับมันต้องมีคนคุมนะครับ จริงๆถ้าพื้นเรียบๆอะตั้งได้แต่ถ้าพื้นเอียงพื้นไม่มั่นคงอะเขาก็เลยทำไอ้ฐานเนี้ยเราสามารถเหยียบหนีบตั้งไว้ได้ แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นหัว fluid หัวแพนน้ำมันด้วยไอ้ตรงหัว fluid ตรงเนี้ยเราสามารถกดปุ๊บเพื่อปลดล็อกนะครับให้มันเอ็นไปได้มากขึ้นจะสังเกตว่าตรงนี้มันเหมือนหัวบอลใช่ไหมแล้วมันจะมีน้ำมันอยู่จางๆหน่อยเห็นไหมครับมีน้ำมันอยู่ตรงนี้ไอ้นี่แหละหัวแพนน้ำมันนะครับคืออยู่ที่ฐานด้วยเราจะได้หมุนตั้งแต่ฐานเลยหมุนแพนแบบนี้ซึ่งพอปลดหัวล็อกตรงนี้เราสามารถเอ็นไอ้ตรงนี้ได้สุดประมาณนี้เลยเห็นไหม สุดประมาณนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าผมกดตัวล็อกแล้วก็ดันมันลงไปมันก็จะล็อกให้มันเอนน้อยลงนะครับกดตัวล็อกตรงนี้กดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ ล็อกมันเข้าไปมันก็จะหมุนไม่ค่อยได้ละเนี่ยมันก็คือจะเอนได้แค่นิดเดียวนะครับแค่ปลายๆนิดเดียวสรุปว่าอย่างแรกไอหัว monopod ตรงนี้มันช่วยให้เราเนี่ย pan ซ้าย pan ขวาได้นิ่มเพราะมันเป็นหัวที่ฐานเลยนะเฉพาะที่ฐานเลยนะก็เป็นหัวน้ำมันแล้วก็สูง 2 เมตร งานอะไรก็มาถ้าเกิดโชคร้ายสุดเราได้อยู่หลังสุดเลยนะครับสูงประมาณนี้คิดว่าน่าจะพอหลุดกล้องคนอื่นๆแล้วไปถึงหน้าเวทีได้อย่างที่3คือมันพกอันเดียวมันไม่ต้องพก tripod นะครับมันก็ช่วยประหยัดพื้นที่เนี่ยเราอยู่แค่ตรงนี้อยู่กับมันไม่ต้องกางขาสี่ขาสุดท้ายก็คือหัว pan วิดีโอเอาไว้ช่วยทิวเพราะไอหัว MVH 500 Pro ตัวนี้มันนอกจาก tilt smooth แล้วมันเป็นหัวทิวแบบเหมือนมี counterbalance ที่ดีนะครับแล้วก็ยังเป็นหัว pan น้ำมันแท้ด้วย pan ซ้าย pan ขวาที่หัวนี้ได้อีกนะครับประมาณนั้นทีนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนไอใช้ตัวนี้ถ่ายดูเป็นไงที่ยกตัวอย่างเป็น G100 เพราะว่าเป็น worst case นะครับคือกล้องตัวกล้องเนี่ยไม่มีกันสั่นใน body นะครับแต่ใช้เลนส์ที่มีกันสั่นละกันแล้วก็เลนส์ช่วงซูมไกลหน่อยนะครับดังนั้นไม่ต้องสนนะว่ามันจะเป็นกล้องเล็กไม่เหมาะกับขานี้หรือเปล่าอันนี้อธิบายคนละฟังก์ชันนะหมุนเพจเข้าไปครับเพจก็เป็นเพจ Quick Release ของ Manfrotto เหมือนเดิมนะครับแล้วเวลาใส่ก็คือนี่จะสังเกตมันจะมีตัวล็อกอยู่ตัวนี้ตัวล็อกตรงนี้เวลาถอดอ่ะก็คือกดสปริงตรงนี้มันก็จะเด้งออกนะครับแต่เวลาใส่เนี่ยคือเราใส่เอียงๆแบบเนี้ยแล้วก็ดันเข้าไปได้เลยดันกดลงไปเลยนะ ปึ๊บแค่นี้มันก็จะล็อกเห็นไหมแล้วเพื่อให้มันแน่นหนาขึ้นเราก็หมุนเกลียวตรงนี้เข้าไปเพื่อล็อกนะครับเพราะตอนนี้มันฟรีอยู่มันฟรีอยู่ถ้าเกิดกล้องหนักเนี่ยจริงๆตรงนี้มันสามารถไหลได้นะมันไหลได้แต่ว่ากล้องนี้มันกล้องเบานะครับ Manfrotto จะมีตัวล็อก2ชั้นคือสมมุติว่าถ้ากล้องมันหนักเลนส์มันหนักมากตรงนี้ก็จะไหลก็จะไปติดตัวล็อกข้างล่างซึ่งจะทำให้มันไม่ไหลไป นะครับแต่ตัวนี้เลนส์มันเบานะไม่เป็นไรถ้าเราอยากจะล็อกให้มันอยู่กับที่เราก็หมุนล็อกตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวให้ไมค์ลองใช้ตัวนี้ถ่ายดูปรับระดับปรับระยะให้พอดีเหมาะกับถ่ายไอดอลสิ สูงในระดับที่ประมาณมือเนี่ย ไอแขน arm ตรงนี้นะครับเราสามารถปลดล็อกตรงนี้ปุ๊บเพื่อให้ไมค์ปรับหมุนลงมาได้เพราะอยู่สูงใช่ไหมแล้วก็ปรับหมุนลงมาให้มันพอดีพอดีแล้วก็ล็อกกลับเข้าไป ภาพรวมตอนถ่ายก็จะเป็นลักษณะนี้คือไอหัวแผ่นตัวนี้มันรับน้ำหนักได้ประมาณ8โลเลยนะครับแต่ว่าเอาจริงๆก็อย่าให้เกิน4เลยปกติผมใช้ไม่ถึง2ด้วยซ้ำแต่เราไม่ได้ใช้มารับน้ำหนักนะครับเอามาใช้อำนวยความสะดวกพร้อมยัง ตัวนี้เป็นตัวอย่างการใช้ขาตั้งกล้อง Manfrotto นะครับ MVMX Pro นะครับแล้วก็ติดกับหัวแผ่น วิดีโอ MVH 500A นะครับ ถ่ายถ้าเกิดว่าเป็น high speed แบบนี้ล่ะ อีกรอบหนึ่ง ระยะ100นะครับระยะ100มิลของ Micro Four Thirds ก็คือจะเท่ากับ200ของ Full Frame นะครับ200 Full Frame คิดซะว่าเราถ่ายไอดอลอยู่นะครับ จะสังเกตว่า มัน pan นิ่มกว่ามัน pan ง่ายกว่า ขึ้นอยู่ว่าเราเลยหัวคนอื่นหรือเปล่าแล้วกล้องมัน auto focus ทันไหมนะครับผม ขยับไปขยับมา ไวหน่อยแล้วกัน ลดปึ๊บ <laughs> ประมาณนี้ ไอดอลเดินไปเดินมาเดินเลี้ยงแถวแล้วเราก็หันไปถ่ายคนสุดท้ายถึงคนแรก และแพนกล้องกลับไปถ่ายต่อ อ่ะ เป็นไง วิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามาเราก็ต้อง rotate ลง มันก็จะอาจจะง่ายหน่อยนะครับ อ่ะแต่ ดูภาพไปก่อนนะ auto focus นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ ว่ามันทันไหมเพราะอันนี้เหมือนผม speed แกล้งกล้องเฉยๆ โอเค ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ1 2 3อ่ะ โอเคไหม ฮึบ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  ฮึบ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  ครบ2 นาทียัง กี่นาทีแล้วเนี่ย อ่ะ ประมาณนั้น อันนี้คือการใช้ขา monopod นะครับแบบสูงแล้วก็ pan อย่างเดียวมันก็จะง่ายนะครับ โอเคนะ อ่ะ ลักษณะความ smooth ของภาพนะดูของภาพ auto focus ถ้าไม่ทันขออภัยนะครับ G100 มันอาจจะไม่ได้ไว high speed มาก แต่ภาพตอน pan ไป pan มาที่เราไม่ได้ใช้สองมือถ่ายจะเป็นแบบนี้อ่ะเมื่อกี้ลองถ่ายแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ค่อยเมื่อยเลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องจุดศูนย์ถ่วงด้วย เพราะมันวางกับพื้น ไม่ต้องกลัวแบบกล้องจะล้มจะอะไร แล้วก็รู้สึกว่ามันนิ่งกว่า
มันนิ่งกว่า
เพราะ เขาไม่เมื่อยแล้วอะเราวางกับขาแล้วเราแค่คุมเฉยๆ
มันก็จะง่ายตรงส่วนนี้นะครับแต่ว่าอาจจะไปเพิ่มตรงเมื่อยคอแทน
ใช่ต้องเงย
เพราะว่ามันสูงมาก2 เมตรก็เงยไปก็ไปปวดคอแทนเอานะครับแต่ก็แก้ปัญหาในความเมื่อยได้แล้วก็มีจุดหมุนไม่ต้องกลัวล้มเราคุมกล้องมีตัวจับแพนแล้วก็ขาตั้งแข็งแรงนะครับก็เป็นการแก้ปัญหาหน้างานประมาณหนึ่งนะครับปกติผมออกมาถ่ายงานที่เขาเขียวหรือว่าไปถ่ายงานที่อื่นอย่างเงี้ยแล้วไม่อยากแบกไตรพอดไปให้มันลุงลังคือพกตัวเนี้ยไปตัวเดียวเนี่ย พอหดกลับปุ๊บแล้วพกตัวนี้ไปตัวเดียวเนี่ยมันสบายกว่านะครับแล้วมันเล็กกว่าด้วยมันทะมัดทะแมงกว่าแล้วพอจะถ่ายปุ๊บก็ปลดขาล็อกปุ๊บปุ๊บแบบนี้แล้วก็ตั้งขาถ่ายได้เลย แบบนี้อยู่นิ่งๆเงียบๆอย่างนี้ไม่ต้องตั้งกลางเอาตัวบังไว้ไม่ให้ใครเห็นไม่เป็นที่จุดสนใจ <laughs> อ่ะประมาณนั้นอันนี้คือตัวอย่างการใช้งานซึ่งตอนใช้งานจริงผมไปถ่ายทั้งเก็บ footage ตอนหน้างานสัมมนาหน้างาน Event ต่างๆถ่ายไอดอลก็เคยไปถ่ายรีวิวนี่บ่อยเลยอันนี้ผมเคยรีวิวการใช้งานครั้งหนึ่งไปแล้วนะครับในคลิปเซตระบบแบบเดินไลฟ์นะครับรีวิวไปแล้วไปย้อนดูกันได้นะครับปกสีเหลืองๆก็เอาไว้ใช้เดินไลฟ์ติดกับ YOLO Light ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ายิ่งถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์ช่วงซูมไกลแบบนี้เราถือมือถือถ่ายอ่ะมันไม่ work อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูตัวอย่างที่ผมจะทำให้ดูนะครับคือใน worst case อีกเหมือนกันคือเป็นตัวอย่างที่ถ้าเกิดว่าเราใช้เลนส์ super tele อยู่แล้วใช้มือถือถ่ายนะครับตัวอย่างที่ผมจะใช้คือเป็นเลนส์ตัวนี้ Panasonic Lumix ตัว Leica 100-400 นะครับ 100-400 ตัวนี้ f ไหลนะ f4 ถึง 6.3 แต่ว่าถ้าเป็น full frame คือเป็นระยะประมาณ 200 800 บ้องจะใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนี้หดมาเหลือแค่นี้แล้วนะฮะ เลนส์มีกันสั่นนะครับ แต่ body ไม่มีกันสั่น เราทดสอบใน worst case ถ้ามือถือถ่ายมันจะเป็นแบบนี้ครับอ่ะตอนนี้เป็นภาพจากเลนส์100 400 นะครับ ที่ซูมสุดที่ระยะ 400 นะครับ กล้องไม่มีกันสั่นใน body นะครับ เป็น G100 นะครับ แล้วก็มือถือถ่าย เลนส์ใช้เลนส์100 400 ของ Lumix ตัว Leica ตัว F 4จนถึง 6.3 นะครับ มือถือถ่ายคือสะบัดนิดเดียวเนี่ยปลายทางมันไปเลย คือมันเป็นเลนส์ tele แล้วมือเราเนี่ยมันไม่ได้นิ่งตลอดนะครับ ยิ่ง tele มากเท่าไหร่ ต้นทางเบี่ยงองศานิดเดียว ขอบปลายทางปุ๊บมันจะไปเลยนะครับ อย่างเช่นผมขยับแค่นี้แล้วให้น้องไมค์ขยับตามเนี่ย ให้ผมอยู่ตรงกลางเฟรมเนี่ยจะสังเกตว่า ยากพอสมควรยากไหมไมค์ <laughs> อ่ะมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ คือผมขยับอยู่แค่นี้ยิ่งถ้าเกิดเป็นน้องที่เขาแบบวิ่งไปวิ่งมา อ่ะ หาเจอไหมบางทีหาไม่เจอนะครับ บางทีหาไม่เจอก็มี ถ้าเกิดว่าใช้มือถือถ่ายมันจะเป็นแบบนี้ ยิ่ง tele มาก ยิ่งเห็นผลมาก นี่คือ worst case นะ ต่อไปก็คือเดี๋ยวจะลองใช้ขานี่นะครับ แต่วิธีติดไอเลน tele เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ คือไม่ว่าจะเป็น full frame หรือว่าตัวใหญ่ตัวไหนที่มันหนักๆเนี่ยเขาก็จะมีไอ้นี่มาให้แง่งตรงเนี้ยเขาเรียกว่า collar เขาเรียกว่า collar มาให้นะครับ ซึ่งไอ collar เนี้ยมันจะมีสกรูเซน1/4 นิ้วอยู่ข้างล่างนี้ เราจะติดเพจตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ balance อยู่ที่ส่วนที่หนักที่สุดของทางกล้องนี่นะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปติดที่ไอ้ตรงฐานกล้องเนี่ยบางทีหนักมากไปเนี่ยเมาส์อาจจะหักได้นะครับ ติดเข้าไปที่ collar ปั๊บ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 โอเคมาพอติดเข้าไปแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะเท่ๆแบบนี้ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเอียง ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้แล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับกล้องของคุณเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงปลายนะครับ กล้องเล็กกล้องใหญ่กล้องทรงสี่เหลี่ยมกล้อง 1DX อะไรของคุณก็ตาม มันจะอยู่เลยเพจแล้ว balance มันจะอยู่ตรงกลางตรงที่เลนส์ที่มันใหญ่ๆแบบนี้ มันจะได้ไม่หัก ทีนี้อ่ะเอาลองไปใช้ถ่ายดูแทนมือถือถ่ายเมื่อกี้ อ่ะส่วนอันนี้เป็นภาพตัวอย่างจากเลนส์100 400นะครับที่ละ400นะครับบวกกับขาตั้ง monopod ของ Manfrotto MVMX Pro บวกหัวแพนวิดีโอ MVH 500 AH นะครับซึ่งตอนนี้ก็น่าจะนิ่มขึ้นนะครับนิ่งขึ้น กล้องยังไม่มีกันสั่นใน body เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้มันก็จะตั้งนิ่งๆแล้วอะ ทีนี้ถ้าเกิดผมลองขยับซ้ายขวาดูนะครับขยับซ้ายขวาไปประมาณเนี้ยขยับนิดๆหน่อยๆนะครับน้องไมค์ก็จะเป็นการแพนซ้ายแพนขวาไปตาม เบาๆก็คือเหมือนแบบถ้าอยู่บนเวทีก็คือน้องๆก็เดินไปเดินมาโยกไปโยกมาแบบเนี้ย ผมเดินซ้ายนะครับผมเดินซ้ายเดินขวา ทันไหม ทันอยู่ใช่ไหม คือขยับนิดเดียวนี่คือปลายทางปลายเลนระยะ400นี่ไปเลยนะครับดังนั้นมันต้องใช้หัวแพนน้ำมันจริงๆมันถึงจะแพนได้ smooth แบบนี้นะ โอเคไหม ถ้าเกิดผมอยู่นิ่งๆน้องก็จะไม่เหนื่อยละก็คือตั้งขาเหยียบ monopod ไว้อย่างเดียวจบนะครับ ถ้าเกิดว่าผมขยับเขาก็แค่ pan อันนี้ขยับเยอะหน่อย ขยับเยอะหน่อยเดินไปสุดเลยแล้วกันนะ นี่ เทสสวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดินเข้าไปมันก็ pan ตามนะครับ pan ตามไป ระยะ100 400มันโหดพอสมควรนะแต่นี่คือ worst case เพราะถ้าคุณใช้เลนส์ที่ระยะสั้นกว่านี้มันจะ pan ง่ายกว่านี้นะครับมันจะ pan ง่ายกว่านี้ อ่ะตัวอย่างเอาให้ดูไปแล้วนะครับคืออันนี้คือมือใหม่เริ่มใช้เลนส์ super tele ถ่ายกับ monopod มันอาจจะยังคุมได้ไม่เนียบมากตอนใช้เป็นไงบ้าง
ก็คือดี ไม่เมื่อยด้วยเพราะอันนี้มันหนักมากพอมีขามาช่วยรองน้ำหนักแล้วดีขึ้นเยอะ
เพราะตอนแรกใช้มือถือถ่ายใช่ไหม
จากปกติที่ถือเฉยๆก็สั่นแล้ว
แค่หัวเราะก็ไปแล้วนะครับ
หายใจก็ยังไปเลย
มัน หายใจก็ยังไป tele เป็นแบบนี้อันนี้โดยปกติเนี่ยคนที่เขาทำงานเนี่ยเขารู้อยู่แล้วมันต้องใช้ขา monopod แล้วก็หัวแพนวิดีโอถ่ายอ่ะบางทีคนไปถ่ายภาพนิ่งเขาก็ถือ monopod ไปถ่ายนะครับอย่างเช่นช่างภาพกีฬาที่เขาไปถ่ายตรงสนามบอลใช่ไหมผมก็เห็นแบก monopod แบบนี้ไปก็นั่นคือความแตกต่างระหว่างใช้มือกับใช้ตัวช่วยแบบนี้ลดความเมื่อยเพิ่มความนิ่มแล้วก็เพิ่มโอกาสในการถ่ายงานให้มันดีขึ้นนะครับประมาณนี้นี่คือแนะนำอุปกรณ์เอาไปแก้ปัญหาหน้างานงั้นคลิปวันนี้เดี๋ยวจบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างใต้คลิปนี้แล้วเดี๋ยวคอมเมนต์เข้าไปในเพจเดี๋ยวผมจะพยายามไล่ตอบให้หมดนะครับ ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ